ผู้หญิงทุกคนก็มักจะมีกระเป๋าใบโปรดอยู่ใบหนึ่งที่จะพาไปเที่ยวด้วยทุกๆที่ และใช่ค่ะ น้องโค้ดของฝ้ายไม่เคยทำความสะอาดเลย วันนี้ก็จะต้องเข้าสปาอาบน้ำกันสักหน่อย เราจะอาบน้ำให้น้องด้วยลักซ์กัน น้องมอมแมมมากตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยทำความสะอาดเลยค่ะ คิดว่าคงมีคนที่เป็นเหมือนกับเรา จนวันนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจสั่ง box set ของ Lux สปากระเป๋า จากร้านสปาชื่อดังแถวทองหล่อมาค่ะ อันนี้ก็จะ unbox ให้ดูนะคะว่าในเซตหนึ่งของ Lux Luxury Bag Spa เนี่ยมีอะไรบ้าง อุปกรณ์อาบน้ำทำสปาของน้องโค้ดในวันนี้ก็จะอลังอลังหน่อยค่ะ step ที่ 1 โฟมสูตรอัดแก๊สเหมาะกับพวกหนังแท้คาเวียร์แบบ Chanel Dior Hermes แล้วก็มีแปรงกับผ้ามาให้ค่ะ step ที่ 2 มีครีมน้ำนมบำรุงหนังกับถุงมือแกะที่ใช้ขัดเงาให้เกิดไฟฟ้าสถิตคือเลิศ step ที่ 3 ก็จะมีสเปรย์กันน้ำกันดูดสีเชื้อรา step สุดท้าย Deep Cleaner สูตรน้ำสำหรับผ้าซับในและหนัง PU ค่ะ มาเริ่มทำความสะอาดกันเลยด้วย Deep Cleaner ค่ะ อันนี้นะคะจะเหมาะกับพวกหนัง canvas PU ผ้าซับใน เราก็จะใช้ขวดนี้นะคะ ได้ทั้งใบเลย เขาบอกว่าขวดหนึ่งเนี่ยทำได้ถึง 20 ใบทำครั้งหนึ่งก็ตกแค่ 20 บาทเองค่ะเพื่อนๆ step แรกนะคะแล้วเราก็จะบีบโฟม Deep Cleaner ลงไปที่กระเป๋าค่ะ แล้วก็ใช้แปรงเนี่ยขัดเบาๆ จากนั้นใช้ผ้าเช็ดโฟมที่ขัดออกมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นพวกคราบดำต่างๆ หลุดออกมากับโฟมด้วยนะคะ step ที่ 2 นะคะ ก็จะใช้ครีมน้ำนมกับถุงมือแกะที่ให้นะคะ ขัดเงาจนเกิดไฟฟ้าสถิตค่ะ จะเห็นความแตกต่างของสองฝั่งได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ฝั่งที่ขัดแล้วนะคะ ก็จะเห็นเงาที่เกิดจากธรรมชาติซึ่งจะติดทนนานนะคะ step ที่ 3 นะคะพ่นสเปรย์กันน้ำเพื่อไม่ให้น้องเนี่ยขึ้นราตอนเก็บนะคะ เป็นอันจบการทำสปากระเป๋าด้วยเทคนิคของร้านสปากระเป๋า Luxury Bag Spa ไปแล้วนะคะฝ้ายใช้แล้วชอบมาก พวกขั้นตอนต่างๆ คือทำง่ายมากค่ะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ที่สำคัญคือราคาไม่แพงแล้วก็สะดวกมากๆ เราสามารถทำเองได้ที่บ้าน ใครสนใจก็ไปตามกันได้ที่ Lux Luxury Bag Spa ค่ะ